ก็ สวัสดีนะครับ ชื่อนายปฏิภาณ หมั้นจิตร์นะครับ รหัสนิสิต 63109010386 นะครับ ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ก็จะมา ทำใบงานในบทที่ 7 กันนะครับ เป็นเรื่อง การสื่อสารข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ครับ ก็จะเริ่มที่การสื่อสารข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกเนี่ยเราได้ทำการเชื่อมต่อวงจรโดยใช้ตัวเว็บไซต์ Tinkercad นะครับ เพื่อจำลองวงจรการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบ UART ของเราขึ้นมานะครับ โดยการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบ UART เนี่ย เราจะใช้ตัวช่องดิจิตอลนะครับ หมายเลข 0 และหมายเลข 1 นะครับ ในการ รับส่งสัญญาณนะครับดิจิตอล ผ่านอุปกรณ์สื่อสารนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ เราใช้การ Start Simulation ร่วมกับ Serial Monitor เนี่ย ตัว Arduino นะครับ จะถูกเสียบ USB ซึ่งจะถูกนับว่ามีการ ใช้ตัวช่องสัญญาณ ดิจิตอลหมายเลข 0 และดิจิตอลหมายเลข 1 นะครับ ที่เป็นตัวรับส่งสัญญาณแบบ UART นะครับ ก็มาดูการต่อวงจรของเรานะครับ การต่อวงจรของเราเนี่ยครับจะเชื่อมต่อ Arduino board นะครับ เข้ากับตัว เซนเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เป็นตัว temperature sensor นะครับ TMP 36โดยเราจะเริ่ม เชื่อมต่อสายไฟนะครับ ที่ตัว power นะครับ เข้ากับ breadboard ขั้วบวกนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกาวนะครับ เข้ากับ breadboard ขั้วลบนะครับ จากนั้นก็เอา ช่องตัวนี้นะครับ ที่ breadboard ขั้วบวกตัวนี้เชื่อมต่อ เข้ากับ ช่อง breadboard ข้างบนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับตัว temperature sensor นะครับ ในขา power นะครับ แล้วก็ใช้สายสีดำนะครับ เชื่อมต่อ ตัวขั้วลบนะครับ เข้ากับ ตัวขาลบที่เป็นขากาวนะครับ ของ temperature sensor แล้วก็ใช้สายสีเหลืองนะครับ เชื่อมต่อระหว่างช่อง analog A0 นะครับ เข้ากับขาตรงกลางนะครับ เป็น volt output นะครับ ของตัว temperature sensor นะครับ ผ่าน breadboard ที่ช่อง โดยช่องที่เราใช้เชื่อมต่อเนี่ยจะมีช่อง A หมายเลข 7 A หมายเลข 8 นะครับ แล้วก็ A หมายเลข 9 A หมายเลข 7เนี่ยใช้เชื่อมต่อระหว่างตัว power นะครับ เข้ากับเซนเซอร์ A หมายเลข 8 นะครับ ใช้เชื่อมต่อเพื่อส่งสัญญาณอนาล็อกเข้าที่ช่อง A0 นะครับของ Arduino board ตัว A หมายเลข 9 นะครับ ใช้เชื่อมต่อขากาวเข้ากับ Arduino board นะครับ ก็มาดูในส่วนของ โค้ดนะครับ ตัวโค้ดของเรานะครับ <coughs> เราจะเริ่มประกาศนะครับ ตัวแปร ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวแปร character อ๋อใช้อยู่นะครับ เป็นตัวแปร character x นะครับ แล้วก็ในส่วนของ setup นะครับ เราจะ set pin mode A0 ให้เป็น input เพื่อรับสัญญาณนะครับ จากตัว temperature sensor นะครับ แล้วก็ set serial begin ให้เป็น 9,600 baud แล้วก็ในส่วนของ void loop นะครับ เราก็จะให้เริ่มด้วยฟังก์ชัน if นะครับ if serial variable นะครับ เพื่อตรวจสอบค่าที่ป้อนเข้ามาผ่าน serial monitor นะครับ แล้วก็หากมีค่าป้อนเข้ามาตัว serial เราก็จะใช้ฟังก์ชัน serial read นะครับ เพื่ออ่านค่าตัวที่เราป้อนเข้ามานะครับ เข้าไปใน x นะครับ ตัวแปร x ที่เราประกาศไว้ ตัวแปร character นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้างนอก loop เราก็จะสั่งอีกทีนะครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน if นะครับ อีก 2 ครั้งก็ฟังก์ชัน if ตัวแรกนะครับ ให้ตรวจสอบว่าตัวแปร x ที่อ่านได้จากตัว serial read เนี่ย เป็นค่าอะไรนะครับ ก็ถ้าตรงกับอักขระตัว r นะครับ เราก็จะสั่งให้ทำคำสั่งนี้นะครับ ก็คำสั่งนี้บอกว่านะครับ ให้เป็น int celsius นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน map เพื่อแปลงค่า analog read ที่ได้จากการอ่านค่า analog ในช่อง A0 นะครับ ลบด้วย 20 เนี่ย คูณ 3.04 ให้ที่อยู่ในช่วง 0 ถึง 1023 ให้ไปอยู่ในช่วงถึงลบ40 ถึง 125 นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้อ่านอุณหภูมิได้ที่ลบ40 นะครับ ถึง 125 องศานะครับ ก็การ map ตรงนี้นะครับ จะเป็นการแปลงสัญญาณอนาล็อกที่อยู่ในช่วง 0 ถึง 1023 นะครับ โดยใช้ตัวส่วนตรงนี้นะครับ เป็นตัว calibrate ฟังก์ชันเป็นตัว calibrate สัญญาณนะครับ ที่รับมาให้อยู่ในช่วง 0 1023 อีกทีหนึ่ง จากนั้นก็แปลงสัญญาณนะครับ ที่อยู่ในช่วง 0 ถึง 1023 ให้อยู่ในช่วงลบ40 ถึง 125 นะครับ แล้วก็บรรทัดถัดมาก็จะรันคำสั่งนะครับ serial print temp เท่ากับนะครับ จะเป็นการพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็ serial print temp celsius นะครับ ก็เป็นค่าที่เราได้จากการ map นะครับ เป็นอุณหภูมิณขณะนั้นนะครับ แล้วก็ใช้บรรทัดถัดมาก็ใช้ serial print ln นะครับ เป็นคำสั่ง serial print แล้วก็เคาะบรรทัดถัดไปนะครับ เป็น print ตัวอักษร c นะครับ พร้อมด้วยช่องเว้นวรรคหนึ่งช่อง แล้วก็ฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็ใช้ if นะครับ เพื่อตรวจสอบว่า x เนี่ยเท่ากับ s หรือไม่ ถ้าเท่ากับอักขระ s เนี่ย ก็จะสั่งให้ serial print เนี่ยคำว่า stop นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเปลี่ยนให้ ค่า x เนี่ยเท่ากับ e นะครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้ ลูปใดลูปหนึ่งเนี่ยทำงานซ้ำไปซ้ำมานะครับ เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนค่า x ตรงนี้ serial print ตัวนี้ก็จะ print คำว่า stop ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้เท่ากับ e เพื่อที่จะไม่เข้าเงื่อนไข 1 หรือ 2 ของเรานะครับ เดี๋ยวมาลองดูการทำงานของ ตัวโค้ดที่เราเขียนไว้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ตัว ที่ Serial Monitor จะไม่โชว์อุณหภูมิหรืออะไรเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะตั้งเงื่อนไขให้เป็น R R นั่นคือย่อมาจาก run นะครับ ก็คือจะให้เริ่มทำงานนะครับ แล้วก็ S เนี่ยย่อมาจาก stop เพื่อให้หยุดการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ R นะครับ ตัวโค้ดก็จะเริ่มการทำงานนะครับ ก็จะพิมพ์ temp เท่ากับ 25 ขณะนี้ temp ก็เป็น 25 ครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนนะครับ temp ก็จะเปลี่ยน จนถึง 125 นะครับ สูงที่สุดและต่ำที่สุดนะครับ ก็คือลบ 40 องศา แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือพิมพ์ S เพื่อสั่งให้มันหยุดการทำงานนะครับ ก็จะพิมพ์ stop ขึ้นมาแล้วก็จะหยุดการทำงาน เมื่อเราพิมพ์ R เข้าไป ตัวก็จะเริ่มทำงานใหม่ นี่ก็คือ การเชื่อมต่อผ่านตัว Serial Monitor นะครับ ที่ใช้ช่องUART นะครับ เป็นช่องดิจิตอลหมายเลข 0 และหมายเลข 1 นะครับ เพื่อรับส่งข้อมูลระหว่างตัว Arduino Board กับ Serial Monitor ซึ่งสามารถใช้เป็นคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับ อีกงานหนึ่งนะครับก็จะเป็น งานของ การเชื่อมต่ออุปกรณ์โดยใช้ ตัว I2C นะครับ ก็เป็น I2C นะครับ ไม่ใช่สิเป็น I2C นะครับ ก็คือ เราจะใช้ ช่องนะครับ SDA และ SCL นะครับ เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ ผ่านช่องสื่อสาร 2 ช่องนี้นะครับ โดยช่องสื่อสาร 2 ช่องนี้จะไม่เหมือนกับ ตัวช่อง UART ก่อนหน้าก็คือ มันไม่สามารถรับส่งข้อมูลได้นะครับ เพราะว่า เราจะต้องกำหนดผู้รับและผู้ส่งนะครับ ให้ชัดเจนไม่เหมือนกับช่องก่อนหน้า ของ UART ที่มันจะรับส่งกันเอง เพียงแค่เราเชื่อมต่อมันนะครับ โดยการเขียนโค้ดแบบนี้ก็จะต้องมี ถ้าหากใช้ Arduino Board 2 อันขึ้นไปนะครับ ก็คือตัวโค้ดฝั่งนี้นะครับ จะต้องมี Master และ Slave นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูที่โค้ดฝั่งนี้ก่อนนะครับ โค้ดฝั่งนี้นะครับ เป็นวงจรอย่างง่ายนะครับ โดยใช้ Arduino board เนี่ย3ตัวนะครับ ตัวแรกตัวฝั่งซ้ายมือสุดผมกำหนดให้เป็น master แล้วครับ แล้วก็เป็น slave อีก 2 ตัวนะครับ โดยการต่อวงจรสายสีเทานะครับ จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อช่อง SCL ของบอร์ดทั้ง 3 ตัวเข้าด้วยกันนะครับ ส่วนสายสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวที่เชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างช่องSDA ของทั้ง 3 บอร์ดเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ใช้สายสีดำนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกาวเข้ากับทั้ง 3 ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัว master เราต่ออะไรบ้าง ตัว master เนี่ยเราต่อสวิตช์2ตัวนะครับ โดยใช้สวิตช์ตัวฝั่งซ้ายมือเข้ากับช่องดิจิตอลหมายเลข8และสวิตช์ฝั่งขวามือเข้ากับช่องดิจิตอลหมายเลข7นะครับ แล้วก็จ่ายไฟ 5 โวลต์นะครับ ให้กับสวิตช์ทั้ง 2 ตัวแล้วก็เชื่อมต่อกาวนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับตัว slave อีก 2 ตัว ตัว slave ตัวกลางนะครับ เราจะเชื่อมต่อ เข้ากับหลอดไฟ LED นะครับ โดยใช้ช่องดิจิตอลหมายเลข 8 เหมือนกัน เป็น LED สีแดงนะครับ เชื่อมต่อผ่านตัวต้านทานนะครับ ขนาด 220 โอห์มนะครับ ทาง ตัว slave ขวาสุดก็ใช้เหมือนกันนะครับ แต่จะเชื่อมต่อเข้ากับช่องตัวหลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟสีน้ำเงินแทน แล้วก็เชื่อมต่อกาวนะครับ ทั้ง 2 ตัวให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองดูโค้ดนะครับ เริ่มโค้ดที่ตัว master นะครับ ก็ต้องทำการ include ก่อนนะครับ เป็นการ include library ของ wire นะครับ หลังจากนั้นก็ define switch หมายเลข 1 หมายเลข 2 ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นในช่องดิจิตอลหมายเลข 8 และหมายเลข 7 นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรอีก 2 ตัวเพื่อใช้เก็บค่าที่รับมาจาก ระบบ Digital Read นะครับ Set pin mode นะครับ pin mode switch 1 input pin mode switch 2 output นะครับ แล้วก็เป็น void begin นะครับ โดยไม่ต้องใส่ตัว asterisk นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว master เข้ามาใน void loop ครับ void loop เนี่ย เริ่มต้นมาเราก็จะสั่งให้ ตัวเราใช้ฟังก์ชัน digital read นะครับ เพื่อเก็บค่าที่ได้รับจากสวิตช์ตัวที่1เนี่ย แล้วก็สวิตช์ตัวที่ 2 เข้ามาไว้ใน val 1และ val 2นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำเงื่อนไข if else นะครับ เพื่อให้ตรวจสอบว่า val 1เท่ากับเท่ากับ high หรือไม่ ถ้าเท่ากับก็รันคำสั่งต่อไปนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า val 2เนี่ยเท่ากับเท่ากับ high ก็ให้รันคำสั่งด้านล่างต่อไปนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า val 1ไม่เท่ากับก็ให้รันคำสั่ง else ถ้า val 2ไม่เท่ากับก็ให้รันคำสั่ง else ของช่อง val 2ที่มันต่อกันนะครับ คราวนี้ในคำสั่ง else มีอะไรบ้างนะครับ if และ else เนี่ย ในการทำงานของตัว if นะครับ ก็จะใช้ while begin transmission นะครับ เพื่อบอกว่าให้เริ่มการติดต่อสื่อสารไปยังตัว slave นะครับ ที่ตำแหน่ง address 0คูณ40 นะครับ แล้วก็ให้เขียน while write เนี่ย เป็นการส่งนะครับ เพื่อเขียนส่งไปให้กับตัว slave นะครับ เป็นอักขระ0นะครับ แล้วจากนั้นก็ใช้ while end transmission นะครับ เพื่อจบการสื่อสารกับตัวเจ้าตัว slave ตัวนี้นะครับ แล้วถ้าหากว่า val ไม่เท่ากับ val 1นะครับ มันไม่เท่ากับ high หรือก็คือเป็น low นะครับ ก็จะใช้คำสั่งเหมือนกันนะครับ ติดต่อไปที่ตัว slave ที่ address 0คูณ40 นะครับ แล้วก็ให้ส่งตัวนี้ไปนะครับ เป็นตัวอักขระ1นะครับ จากนั้นก็หยุดการติดต่อนะครับ ส่วน if else ที่ใช้ค่า val 2เป็นเงื่อนไขนะครับ ก็จะใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า begin transmission เนี่ย เราจะส่งไปที่ slave อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น slave ที่ address 0คูณ44 นะครับ โดยจะให้ส่งค่าเหมือนกันครับ เป็น 0 แล้วก็เป็นอักขระ1นะครับ เหมือนกัน แต่เปลี่ยนตำแหน่ง address นะครับ ส่งไปที่ตัว slave ตัวหนึ่งครับ โค้ดของ slave นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ โค้ดของ slave ตัวกลางเนี่ย ก็จะต้อง include library เหมือนกันนะครับ include library wire.h นะครับ แล้วก็เป็น define นะครับ LED 1 นะครับ 8 ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ LED 2 เพราะเราไม่ได้เชื่อมต่อดิจิตอลหมายเลข2นะครับ แล้วก็ตั้ง pin mode นะครับ pin mode LED 1 output นะครับ แล้วก็เริ่มต้นให้เป็น LED 1นะเป็น low นะครับ แล้วก็ while begin นะครับ เพื่อสร้าง address ให้กับตัวบอร์ดตัวเองนะครับ เป็นตำแหน่งที่ 0 x 40 นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ while on receive นะครับ เมื่อตัวบอร์ดตัวนี้ได้รับค่ามาจากตัว master นะครับ จะไปสั่งทำงานฟังก์ชันพิเศษข้างในนะครับ โดยเราใช้ฟังก์ชัน wire.onReceive นะครับ เมื่อตัว slave ได้รับค่าก็จะไปสั่งฟังก์ชันตัวนี้ครับ receive event นะครับ หลังจากนั้นตรง while loop ไม่ต้องทำอะไร แล้วเราก็เขียนตัวฟังตัว loop ตัวแบบคำตัวโค้ด void ขึ้นมาใหม่อีกตัวนึงนะครับ โดยในตัวโค้ด void ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดของ receive event นะครับ คือโดย receive event เนี่ย มันก็จะมีค่าที่ทางตัวของ master เนี่ยส่งมาให้นะครับ เป็น int how many นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อฟังก์ชัน เมื่อ ตัว slave ตัวนี้ได้ รับการส่งสัญญาณบางอย่างมาจากตัว master นะครับ มันก็จะผ่านตัว while on receive ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะสั่งให้ตัว void receive event ตัวนี้ทำงานทันทีนะครับ ตัว void receive event ตัวนี้ทำงานนะครับ ก็จะทำงานโค้ดข้างในนะครับ โดยโค้ดข้างในบอกว่า while นะครับ while available มากกว่า 0 ก็คือค่าที่ได้รับมานะครับ ถ้าหากว่ามีค่าที่ได้รับมามากกว่า 0 นะครับ ก็จะรันคำสั่งด้านล่างทันที คำสั่งด้านล่างก็บอกว่า ประกาศตัวแปร char ชื่อว่า c receive data นะครับ เท่ากับ while read นะครับ ก็จะอ่านค่าที่ตัว master เนี่ยได้เขียนมาให้ผ่าน while write นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ตรวจสอบนะครับว่าตัว c receive data เนี่ยเท่ากับ 0 หรือเท่ากับ 1 นะครับ ถ้าเท่ากับ 0 นะครับ ก็จะให้ทำคำสั่งตรงนี้นะครับ เป็นการปิด หลอด LED 1 นะครับ ถ้าเท่ากับ 1 นะครับ ก็จะทำคำสั่งตรงนี้นะครับ ให้เปิดหลอด LED นะครับ หมายเลข 1 นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูโค้ดที่ master นะครับ โค้ดที่ master ก็จะมีคำสั่งที่เขียนว่า while write อยู่นะครับ ซึ่งจะไปตรงกับตัว while read นะครับ ก็คือ while write เนี่ยเราเขียนค่าส่งไปให้ slave นะครับ แล้วก็ slave เนี่ยก็จะอ่านค่าโดยใช้ฟังก์ชัน while read นะครับ แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวนี้ ส่วน slave อีกตัวหนึ่งก็เขียนคำสั่งเหมือนกันเลยครับ เป็นแบบเดียวกันแค่เปลี่ยน begin address นะครับ เป็น0คูณ44 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานของ ตัววงจรนี้กันนะครับ ก็ตัววงจรนี้เริ่มแรกมาก็สวิตช์ยังไม่ถูกเปิดนะครับ เมื่อเรา on สวิตช์ปุ๊บ ไฟก็จะเปิดนะครับ สวิตช์ SW1 จะสั่งการตัว slave ตัวที่ 1 นะครับ เพื่อให้เปิดไฟสีแดง สวิตช์ตัวที่ 2 ก็จะสั่งให้ slave หมายเลข2นะครับ เปิดไฟสีน้ำเงินนะครับ เมื่อเรากดปิดมันก็จะปิดนะครับ ค่อยๆปิด เดี๋ยวเรามาดูอีกวงจรนึงนะครับ เป็นการใช้การเชื่อมต่อแบบ I2C นะครับ โดยรอบนี้จะเชื่อมต่อเข้ากับ ตัวเป็น LCD นะครับ โดยวงจรเนี่ยเริ่มมานะครับ ก็ จะมีความแตกต่างจาก วงจรก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับ โดยเราก็ใช้สายสีเขียวนะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อช่องSCL นะครับ ระหว่างตัวบอร์ดนะครับ กับตัวหน้าจอนะครับ นี่นะครับ สายสีเขียวเชื่อมต่อ ผ่านเบสบอร์ดนะครับ แล้วก็ช่องสีเหลืองนะครับ จะใช้เชื่อมต่อในส่วนของช่องการสื่อสารนะครับ SDA นะครับ ระหว่างตัวบอร์ดกับตัวหน้าจอนะครับ เป็น ช่องสีเหลืองนะครับ สายสีเหลือง ถัดมานะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อนะครับ ตัวสวิตช์ของเรานะครับ สวิตช์ของเราก็จะเชื่อมส่งค่าไปที่ดิจิตอลหมายเลข 8 เหมือนเดิมนะครับ เชื่อมต่อไฟนะครับ power 5 โวลต์เข้ากับช่องขั้วบวกของเบสบอร์ดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อช่องกาวนะครับ เข้ากับเบสบอร์ดนะครับ เป็นสายสีดำนะครับ แล้วก็ให้ช่อง Analog A0 นะครับ ถูกเชื่อมต่อกับตัว temperature sensor เหมือนเดิมนะครับ โดยเราจะประยุกต์ใช้งานการเชื่อมต่อแบบ UART นะครับ กับการเชื่อมต่อแบบ I2C เข้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโค้ดนะครับ ในส่วนของโค้ดเนี่ยอาจจะต้อง include library หลายตัวหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการใช้ในเรื่องของหน้าจอ LCD เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะใช้การ include เหมือนตัวที่เชื่อมต่อ Arduino board หลายตัวเข้าด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็จะเป็น wire.h นะครับ แล้วก็ include Adafruit นะครับ เป็น liquid crystal.h จากนั้นก็ define นะครับตัว switch หมายเลข 1 ที่เชื่อมต่อเข้ากับช่องดิจิตอลหมายเลข 8 นะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ val 1 เพื่อใช้เก็บค่าดิจิตอลที่อ่านจากสวิตช์นะครับ แล้วก็ใช้ Adafruit Liquid Crystal นะครับ เพื่อตั้งชื่อให้ LCD ของเราสักหน่อยนะครับ เป็น LCD underscore 1นะครับ จากนั้นก็มาตรงส่วนของ Setup นะครับ ใน void ของ Setup เนี่ย ก็ set pin mode switch 1นะครับ ให้เป็น input นะครับก็ wire begin ตัวบอร์ดเป็น master นะครับ ไม่ต้องใส่ address แล้วก็เป็น LCD begin นะครับ เพื่อตั้ง address ให้กับ LCD นะครับ อันนี้ address ของ LCD เนี่ยจะมีขนาดของมันนะครับ ก็ขนาดของมันเนี่ยแสดงได้ 16 ช่องนะครับ โดยมี 2 บรรทัดนะครับ ก็จะใส่เป็น 16 กับ 2 นะครับ เพื่อให้มันรู้ตำแหน่งของมันนะครับ แล้วก็สั่งให้ LCD นะครับ พิมพ์นะครับคำว่า LCD ready ออกมานะครับ แล้วก็ delay 1.5 วินาที จากนั้นก็เคลียร์หน้าจอ LCD นะครับ แล้วก็มาดูในคำสั่ง loop ของเรานะครับคำสั่ง loop ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่ int Celsius นะครับ โดยใช้ map เหมือนเดิมนะครับ เพื่อแปลงค่าสัญญาณที่เราได้รับมานะครับ จากสัญญาณอนาล็อกที่เราได้รับมาให้กลายเป็นค่าขององศาเซลเซียสนะครับ ผ่านตัวโค้ดบรรทัดที่ 20 โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้วาล์ว1เนี่ยทำการรับค่าจากสวิตช์หมายเลข 1 โดยใช้ Digital Read นะครับ แล้วก็สร้าง if else ครับ เงื่อนไข if else ก็ if บอกว่าถ้าวาล์ว1เนี่ยเท่ากับ high ก็คือค่าที่ส่งจากสวิตช์เนี่ยเป็น high นะครับ หน้าจอ LCD จะถูกเคลียร์1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นหน้าจอ LCD ก็จะใช้ set cursor นะครับ เป็นเซตตำแหน่งนะครับ เป็นการเซตตำแหน่งที่0ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช่องนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นบรรทัด ก็ให้เป็นเริ่มที่ช่อง0นะครับ บรรทัดที่0ก็คือบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดบนสุด แล้วก็เป็นตำแหน่งหน้าสุดนะครับ ก็คือทางซ้ายมือสุด แล้วก็สั่งให้ปริ้นคำว่า temp เว้นวรรคนะครับ เป็นตัวข้อความนะครับ แล้วก็สั่งให้ปริ้นเซลเซียสนะครับ เป็นค่าเซลเซียสที่เราได้รับจากการ map นะครับ หลังจากนั้นก็ set cursor ใหม่นะครับ set cursor ใหม่ให้ไปอยู่ที่เริ่มต้นที่ตัวที่ 9 นะครับ ตัวที่ 9 บรรทัดที่ 0 นะครับ จากนั้นก็สั่งให้ LCD เนี่ยปริ้นตัวอักษร C ออกมานะครับ แล้วก็ delay ไว้ 0.5 วินาที จากนั้นก็เคลียร์นะครับ เพื่อที่ต้องใช้ตัวฟังก์ชันเคลียร์ เพราะว่าตัวอุณหภูมิเนี่ยวัดได้ตั้งแต่ลบ 40 นะครับ จนถึง 125 ในช่วงที่ระหว่างตัว LCD เนี่ยแสดงตัวเลข 2 ตำแหน่งนะครับ เมื่อเราเคยแสดงตัวเลข 3 ตำแหน่งมาก่อนนะครับ ตัวตำแหน่งสุดท้ายมันจะไม่ถูกล้างไปด้วย เพราะว่าไม่มีค่าใหม่มาแทนที่นะครับ ก็อย่างเช่นมันจะแสดงอุณหภูมิที่ 125 นะครับ มากที่สุด เมื่อเราลดมาเหลือสัก 90 นะครับ ตัวอักษรที่ 5 มันจะไม่หายไปนะครับ มันอาจจะยังอยู่นะครับ เพราะมันเป็นตัวอักษรตัวที่ 3 นะครับ ก็คือมันไม่มีค่าไปแทนที่มัน ก็เลยต้องใช้ตัว LCD clear นะครับ แล้ว else ถ้าเกิดว่าตัวสวิตช์อ่านค่าได้เป็น low นะครับ ก็จะมาทำคำสั่ง else ก็คือเป็นการ set cursor ให้ที่0บรรทัด0นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า LCD ready นะครับ อย่างตรงนี้เราจะใส่ delay อ๋อ โอเค ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวโค้ดกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ LCD ready นะครับ temp นะครับ 25 องศานะครับ ณ ขณะนี้ ก็ลองเปลี่ยน temp ก็จะเป็น 90 125 นะครับ แล้วก็เป็นลบ 40 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราปรับสวิตช์ปิดล่ะ LCD ก็จะพิมพ์ว่า LCD ready นะครับ ก็คือ LCD พร้อมทำงานแล้วครับ ถ้าเปิดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับไปทำตัวตรงนี้นะครับ ก็การเชื่อมต่อ I2C กับ ระหว่างตัวบอร์ดกับ LCD นะครับ ก็จะมีความแตกต่างระหว่างเชื่อมต่อกับบอร์ดด้วยกันเองนะครับ ก็คือ เราอาจจะไม่ต้องตั้งตัวของ address นะครับให้ LCD แต่เราใช้ ตัว library นะครับ Adafruit library Adafruit นะครับ Liquid Crystal เพื่อการตั้งชื่อ LED ของเรานะครับ เพื่อให้การสื่อสารเนี่ยมันง่ายขึ้นให้เราเขียนง่ายขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องตั้ง address เพราะว่าตัวจริงๆตัว LCD นะสามารถตั้ง address ของมันได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใบงานที่ 7 นะครับ